คือไปเห็น คลิปเสี่ยหนูไปหาเสียง ที่ปทุม เขาก็เอาเรื่อง ร้องเพลงชาตินะมาข่ม คนอื่น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้พรรคนี้มันรักชาติเหลือเกิน ผมนั่งฟังตั้งนานแล้วไม่มีไอ้ตอนไหนที่เสนอนโยบายเลย <laughs> พูดแต่เรื่องรักชาติและร้องเพลงชาติเขาบอกว่าเขาอ่ะพรรคเขาอ่ะร้องเพลงชาติไม่มีใครยืนเอามือไขว้หลังเลย แล้วก็ร้องเพลงชาติเนี่ยเพราะที่สุดเพลงชาติของเราเพราะที่สุดคนฟังก็เพราะอะไรโอ้โห <laughs> ไอ้หนู <laughs> อันนี้เขาบอกให้เรียกเองนะอย่ามาโกรธผมนะ <laughs> นโยบายไม่มีแล้วเหรอท่าน คนนะมันจะกินเพลงชาติเหรอ <laughs> กินเพลงชาติแล้วอิ่มเลยงั้นเหรอไม่ต้องทำงานงั้นเหรอ เสนอนโยบายหน่อยฮะโอ้ยตายแล้วคน รักชาติกว่าใคร จนสงสัย ไอ้นั่นแล้วล่ะ กินชาติเป็นอาหารตื่นเช้าขึ้นมาก็ผูกขาดความรักชาติไว้คนเดียว คนอื่นเขาไม่รักชาติหรือไง เสีย อย่าผูกขาดความรักชาติเลยครับทุกคนมันคือมันเป็นเรื่องที่มีอยู่ในจิตสำนึกอยู่แล้วไม่ต้องมาพูดกันหรอก ฟังแล้วมันรำคาญเนี่ย นะ อะไรของคุณก็ไม่รู้เนี่ยผม ในฐานะประชาชนนี่รอฟังนโยบาย ไม่พูดเรื่องนโยบายเลยไป แล้วก็ไว้แขวะคนอื่นเขาไปเรื่อยอ่ะ สงสัยจะ เกิดได้เป็นรัฐบาล ไม่ต้องทำงานแล้วมั้งร้องเพลงชาตินี่ ประชาชนกินดีอยู่ดีเลย แล้วไปยุคนปทุมไม่ต้องค้าขายแล้วไม่ต้องเปิดด่านว่างั้น เอาเข้าไป <laughs> แล้วถามพี่น้องแถวชายแดนเขายังอ่ะ เขาเดือดร้อนอ่ะ ถามเขายัง คนปทุมเขาไม่ได้ไปค้าขายที่นู่น ตกลงไม่ถามแล้วปิดงั้นปิดประเทศเลยผมว่าปิดประเทศเลยสร้างกำแพงเลยดีกว่าเอา <laughs> โอ้ไปกันใหญ่แล้วนโยบาย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า นี่ได้ยินอะไรนะ เขา คล้ายๆว่า เป็นรัฐบาล2 เดือนแล้วก็รักษาการมาอีก2 เดือนเนี่ยเหมือนกับไปทดลองงานผ่านแล้ว บอกให้ต่อให้บรรจุเขาเป็นพนักงานประจำ ผมว่าไม่ผ่านนะ ถ้าแบบเนี้ยผมเป็นนายจ้างอ่ะผมไม่เอาอ่ะไม่ผ่านเลย ผมไล่กลับไปเลย ไม่ไหวทำงานแบบนี้ไม่ไหวผมจะบอกเงี้ย ไหวเหรอ ผ่านตรงไหนอะประเมินค่าตัวเอง <laughs> ไม่ให้คนอื่นเขาประเมินแล้วไปประเมินค่าตัวเองว่าผ่าน โอ้ยตายละ ผมเป็นนายจ้างแล้วผมบอกว่าคุณเก็บกระเป๋าอะไม่ต้องมานั่นแหละผมก็ให้ค่ารถนิดหน่อยกลับบ้าน เพราะว่ามัน ทำงานไม่ได้เรื่อง นะ สำหรับผมนะผมมองว่าไม่ได้เรื่องไม่ผ่าน ก็ จะผ่านได้ไงก็จนถึงทุกวันเนี่ยผมยังไม่ได้ยินนโยบายเลย จับไม่ได้ก็อังเคิลแล้วกูไม่ใช่หลานมึงอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ร้องเพลงชาติผูกขาดความรักชาติอยู่คนเดียว แล้วก็ไปยุชาวบ้านรู้ว่าไม่ต้องค้าขายแล้วแนวชายแดนก็ อย่างนั้นแหละ แล้วเขาจะกินอะไรเขาร้านค้าเขาอยู่ตรงนู้นน่ะ แล้วเอาเงินที่ไหนไปช่วยเขาอ้าวถ้าไม่ให้เขา ค้าขายก็ต้องเยียวยาคุณเอาเงินไปช่วยเขาหรือเปล่า ประชาชนเดือดร้อนอ่ะ ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกผักแล้วเอาไปขายที่ไหนหาตลาดให้เขายัง พูดเนี่ยมันพูดได้มันง่าย แต่ทำเนี่ยมัน คนเนี่ยมันต้องกินต้องใช้นะครับ ไม่เหมือนคุณนี่ มีธุรกิจรับเหมาอะไรก็ เยอะแยะมันก็ได้อะเนี่ย ไม่รู้ใครอ่ะเขาบอกไอ้ บริษัทอะไรไม่รู้อ่ะไอ้รับ สร้าง สัมปทานรัฐที่ทำรัฐสภาเขาบอก 20,000 ล้านน่ะเขาบอกเฮ้ยมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันทำไม่ได้มาตรฐานเลยอ่ะ ทุกวันนี้น้ำยังรั่วอยู่เลยนะเขาบอกอ่ะ ฝากรักษาการไปดูหน่อยฮะ ผมก็เป็นห่วงอ่ะ ห่วงสสของผมน่ะเวลาน้ำ ประชุมอยู่ดีๆแล้วเกิดพังลงมา ไม่ได้อ่ะเพราะคนสำคัญทั้งนั้นเลยอ่ะอยู่ในนั้นอ่ะเผลอๆตัวท่านเองก็ในนั้นด้วยนะ ฝากตามหน่อยก็แล้วกันถ้ายังไงก็ฝากดูหน่อยแล้วกันรัฐสภา เห็นเขาบอกมัน 20,000 ล้านมัน ยังไม่ทันเท่าไหร่เลยอันนู่นอันนี้ก็เสียแล้ว ไม่รู้จริงหรือเปล่า ฝากท่านไปตามหน่อยแล้วกัน ก็ ถ้าอยากร้องมากก็ เวลาอยู่ในห้องก็เปิดเนี่ยชวนครอบครัวชวนอะไรร้อง ยืนตรงกัน สวยๆ แล้วก็ร้องเนี่ยครับเรียกประชุมพรรคสักทีครับแล้วก็ ร้องอ่ะผมอยากเห็นคนในพรรคเต็มเลยเนี่ย400 เขตที่ท่านส่งอ่ะแล้วก็บัญชีรายชื่อยืนเรียงหน้ากันร้องเพลงชาติเนี่ยที่ท่านบอกว่าร้องเพราะเพลงชาติเพราะอยากเห็นน่ะ ร้องให้ฟังหน่อยอยากเห็นพรรคท่านร้องให้ฟังร้องเพลง นะผมว่าน่าจะดังนะอัดแผ่นเลยดีไหมเนี่ยขายไปทั่ว ทั่วโลกเลยดีมั้งเนี่ย หรือขายให้คนไทยเนี่ย ดังเหมือนกับเสกโลโซเนี่ยก็น่าจะได้สักล้าน2 ล้านตลับนี่ก็โอ้โหโกยเงินเข้าได้มาพัฒนาประเทศเยอะแยะแล้วนะเนี่ย ผมว่าเนี่ย นะผมเป็นไอเดียที่ดีนะผมว่าเนี่ยร้องเพลงชาติแล้วก็อัดแผ่นขายอ่ะ ให้คนซื้อลิขสิทธิ์หรืออะไรก็ได้สมัยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขายังอัดแผ่นอยู่หรือเปล่า น่าจะมีแหละ ก็เอาเนี่ยโดยท่านเป็นผู้นำอ่ะ นำร้องเพลงขึ้นเลย นะร้องอักขระอะไรให้ถูกต้องด้วยนะครับเวลานั่นนะผมก็ ไม่รู้แหละถ้าท่านออกมาผมก็ สนับสนุนอ่ะผมจะสนับสนุนสัก2 ม้วนไป ก็อยากฟังเหมือนกัน <laughs> ช่วยนะ <laughs> คลิปนี้ฝากถึงพระท่านเสี่ยหนูครับ สวัสดีครับ